ครับมันจ่าย
ครับวันที่สิบเก้านะครับ
ไปดูกันนะครับ
สิงหาคมครับวันนี้ก็
เฮ้ยโทรบอก
เราต้องมีถุงที่เราที่เราที่ใหญ่ๆนะ
เราทำเผือกครับทำเผือกกันอยู่นะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงโทรศัพท์พี่วานะครับ พี่เทวาเราก็นำแก๊สมาหุงต้มครับ มาช่วยเหลือพวกเรานะครับ สามถังด้วยกันครับ
ไก่จะโบ้สิบตัว
แล้วก็แถมไก่เอามาให้ เอามาให้อีกสิบตัวครับ
สิบตัว
นี่ครับน้ำใจผู้ชายคนนี้ครับ พี่เทวาครับ ผม ต้องขอขอบคุณพี่เทวานะครับณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ท่านสจครับ กล่าวสักนิดนึงให้พี่เทวากำลังใจกัน
แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่เทวามากนะครับ
ครับครับ
เรียกว่า กับพี่นิดเยอะเลยนะครับทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นแรงกายแรงใจแล้วก็สนับสนุนเรื่องทุนทรัพย์ที่ยังเอา ไก่เอาแก๊สมาอีกเห็นว่าเราจะตอนนี้จะแปรรูปแปรรูปเผือก นะครับเมื่อเช้าเราก็ไปซื้อ น้ำตาลทรายซื้อน้ำมันมาแล้วเดี๋ยวจะแปรรูปเผือกเพื่อเอา ข้างหลังบ้านก็ทำน้ำสมุนไพรกันอยู่ชุดหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็เตรียมแปรรูปมันอีกก็คงไม่ได้พักนะครับว่าอย่าหยุดกันก็คงไม่ได้หยุดอะนะครับสองสี่วันนี้ครับก็ขอขอบคุณพี่เทวามากครับผม
ครับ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 
ครับพี่เทวารู้สึกยังไงครับนี่
อ๋อ ดีครับก็อยากให้ทำอย่างนี้ต่อไปครับ ดีครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันเยอะครับ แล้วก็ได้รับกันทั่วถึงทุกสถานที่ทุกหมู่ทุกตำบลนะผมก็อยากให้ทำต่อไปครับ
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับนี่คนดีสังคมครับ
ครับผม ครับครับ
วันนี้เราก็ต้องขอบคุณพี่เขาจริงๆนะครับ ขอบคุณครับครับ